คุณพร้อมหรือไม่ ที่จะเป็นผู้ฆ่ายักษ์ ฉะนั้น Luna Classic จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ และเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ จะพิสูจน์ได้หรือเปล่า ว่า เราหรือชุมชน จะสามารถต่อสู้กับวาฬได้ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story วันนี้เรามาถึงประเด็นตรงนี้ด้วยกันนะครับว่า คุณสามารถฆ่ายักษ์ได้ คุณไม่เคยเชื่อนะครับว่าเราเป็นแค่เม่า เราจะสามารถต่อสู้กับวาฬได้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าเราสามารถทำได้ บาง โอกาสและบางจังหวะ นะครับ ถ้าเกิดมีการรวมตัวกันจริงๆ เราสามารถทำได้ Bitcoin นะครับ ตอนนี้อยู่ในสภาวะนั้นเหมือนกัน คือวาฬนะครับ นักลงทุนสถาบันเข้าไปเยอะ จนทำให้ราคา Bitcoin มันเหวี่ยงเกินจริง และตอนนี้นะครับ Bitcoin จะกลับ ลงไปอยู่ที่ ค่าของมันจริงๆนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 20,000 และบรรดาเม่าต่างๆนะครับ ก็พยายามที่จะ ประคับประคอง และพยายามที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมันไปต่อได้ แต่มันก็เจอปัญหาแบบเดียวกันคือ Bitcoin ก็ยังไปต่อไม่ได้ นะครับ ฉะนั้น Bitcoin จะไปต่อได้มันต้องเป็น Decentralized พอ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับเราเห็นภาพว่า Bitcoin เนี่ยโดนควบคุมจากทางรัฐ นะครับ แล้วก็เงินในการลงทุนเนี่ย ก็มีการ ควบคุมนะครับ ดูเหมือนจะมีวาฬแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่คอยควบคุมอยู่ ฉะนั้นผมเชื่อว่าในตอนนี้ Bitcoin ยังทำได้ นะครับ แต่อีกหน่อยเนี่ยถ้าเกิดชุมชนมันขยายใหญ่ขึ้นแล้ว Bitcoin จะไม่อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ หมายถึงตลาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ผมเชื่อว่าจะมีวาฬหลายกลุ่มคอยดึงกัน แต่ตอนนี้นะครับยังมีวาฬหลักๆเนี่ยไม่กี่ตัว สังเกตเลยนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้ว คนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อ และก็เป็นคนที่ช้างเท้าหน้าของ Bitcoin ก็คืออีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์พูดอะไรนะครับ Bitcoin ก็จะขึ้นตามนั้นและลงตามนั้นตามคำพูดของอีลอน มัสก์ โดนัลด์ ทรัมป์ ก็มีการทำอย่างนั้นเหมือนกัน เราก็เห็นนะครับว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้อยู่ในสภาวะที่ มีการควบคุมโดยคนไม่กี่กลุ่มเท่านั้น แต่ผมเชื่อนะครับว่าอีกหน่อยเนี่ยคนรู้จัก Bitcoin มากขึ้น คนเข้ามามากขึ้น คนหลายคนก็จะสามารถเข้าใจนะครับทิศทางของ Bitcoin และสามารถที่จะรวมตัวกันนะครับเพื่อจะ กำหนดในขอบเขตของ Bitcoin ได้เหมือนกัน ตอนนี้ Bitcoin ยังทำไม่ได้ยังเห็นไม่ได้นะครับณเวลาตอนนี้แต่ Bitcoin เคยทำได้ณเวลาหนึ่งที่มันเคยล่มสลายมาแล้วนะครับและมันก็กลับมาด้วยตัวชุมชนด้วยคนที่ถือนะครับแบบการกระจายอำนาจ ตอนนี้ดูเหมือนไม่ใช่รัฐพยายามที่จะเข้ามา ควบคุม Bitcoin อย่างเต็มที่ และผมเชื่อว่าหลังจากนะครับ ที่ recession นะครับหมายถึงว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ถ้ามันมีข่าวแบบนี้ออกมานะครับผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในช่วงปลายปี และเมื่อไหร่นะครับอยู่ในช่วงปลายปีเนี่ยก็จะเข้าสู่ในช่วงของตลาดคริปโตเนี่ยกำลังจะกลับมาและทองคำก็จะกลับมาด้วยเช่นกัน เพราะว่า คนหลายคนก็จะเข้ามานะครับในการเก็งกำไรในคริปโตและทองคำนะครับเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่ต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง คุณก็จะเห็นนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันกำลังไปในทิศทางนั้นคือมันจะเป็น decentralized นะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีคนบางคนควบคุมไม่กี่คนเท่านั้น และก็ มีไม่กี่อย่างนะครับดังนั้นอีกหน่อยชุมชนคริปโตพอเวลาพัฒนามากขึ้นเนี่ย คนเข้าใจมากขึ้นก็จะรู้จักทิศทางของมันและสามารถที่จะ ต่อสู้กับบรรดาวาฬต่างๆได้ เคยมี กรณีอย่างนี้นะครับที่เกิดขึ้นจาก GameStop นะครับผมก็ไม่เล่ายาวนะครับ GameStop มันไม่ใช่ประเด็นของคริปโต คือวาฬนะครับรู้ว่า GameStop เนี่ยราคาจะขึ้นเลยทำการปิดไม่ยอมให้ทำการเทรด หรือซื้อนะครับสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นของ GameStop ทำให้เม่านะครับต้องรวมตัวกันบอกรู้แล้ว ว่าวาฬเนี่ยกำลังจะทำอย่างนี้นะครับและเม่าก็ รวมตัวกันนะครับแล้วก็บอกทางกระดานของโรบินฮูดนะครับว่าเฮ้ย วิธีนี้หลอกไอไม่ได้นะครับเสร็จแล้วทาง หุ้นของ GameStop นะครับเราก็เห็นนะครับว่า เม่าก็สามารถที่จะเข้าไปบังคับนะครับบรรดา กระดานต่างๆได้นะครับเพื่อจะเปิด GameStop ให้ได้รับการเทรดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดเม่ารวมตัวกันจริงๆก็จะสามารถเอาชนะวาฬได้เหมือนกันแต่ตอนนี้เราไม่รู้ทิศทางเราไม่มีชุมชนเราไม่พูดคุยกันนะครับเราไม่มีความเป็น decentralized นะครับคือ มีการพูดคุยกันมีการต่อรอง นะครับทุกคนอยากจะได้กำไรในส่วนที่ได้ ทุกคนอยากที่จะ อยากที่จะได้ผลนะครับจาก สถานการณ์บางสถานการณ์เพื่อจะให้ได้ตัวเองได้เปรียบที่สุด อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกนะสำหรับ ใน ชุมชนของสินทรัพย์นะครับแต่ตอนนี้สินทรัพย์มันเปลี่ยนไปละนะครับมันไม่ใช่รูปแบบเดิมที่ทุกคนจะไม่มาคุยกันที่ทุกคนจะไม่มาปฏิสัมพันธ์กัน นะครับ สินทรัพย์ตอนนี้นะครับโลกโซเชียลมีเดียมันพัฒนามากขึ้นทุกคนสามารถจะคุยกันได้คนจะสามารถปฏิสัมพันธ์กันได้และพยายามคุยกันนะครับว่าเฮ้ยตกลงแล้วตอนนี้ ชุมชนเกิดอะไรขึ้น สินทรัพย์มีทิศทางยังไงนะครับเพราะด้วยเงินกำลังเงินของคนตัวเล็กๆไม่มีทางสู้คนตัวใหญ่ได้ แต่กลุ่มชนฝูงคน สามารถที่จะต่อสู้กับ ยักษ์ได้ หรือวาฬได้เหมือนกัน คุณอาจไม่เชื่อแต่อีกหน่อย การเล่นสินทรัพย์นะครับและก็เรื่องของคริปโต จะเปลี่ยนไปมากขึ้นมันจะเป็น decentralized มากขึ้น และสิ่งนี้เกิดขึ้นกับ Luna หรือ TERRA เหมือนกัน ตอนล่มสลายนะครับ Luna กับ TERRA เนี่ยการปฏิสัมพันธ์กับชุมชนไม่ดีนักเท่าไหร่อันนี้นะครับเป็นเหตุที่ทำให้ Luna หรือ TERRA เกิดการล่มสลาย เพราะเกิดปัญหาอะไร ไม่คุยกับชุมชน เห็นไหมครับสังเกตเลยจากโซโลนา นะครับเคยเจอวิกฤตตรงนี้ และ มีข่าวออกมานะครับเรื่องแพลตฟอร์มโซเลนเอาผมเล่าคร่าวๆนะว่ามันอาจจะ ถ้า โซนาเนี่ยหรือโซเนี่ย ราคาร่วงไปถึงจุดหนึ่งคือ 22.5 ดอลลาร์ นะครับโซเลนเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของสภาพคล่อง นะครับแล้วก็ทำการนะครับยึดกระเป๋าของวาฬ และตอนยึดนะครับเขาก็เข้าไปพูดคุยกับชุมชนว่าเฮ้ยตกลงอ่ะเอายังไงนะครับในตอนแรกอ่ะเหมือนเป็นการเตรียมกัน นะครับเขาก็เลยมีการเปิดครั้งที่2คือเตรียมกันหมายความว่า ทางทีมงานของโซโลนานะเหมือนกับมีการมัดมือชกในการผลโหวตครับเขาก็เลยทำการเปิดการเลือกผลโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอ้ยจะทำยังไงนะครับ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มข้องใจนะครับว่าเฮ้ยตกลงอ่ะมันเป็น decentralized หรือเปล่า นะครับหลังจากนั้นนะครับ โซโลนาเห็นไหม มีแพลตฟอร์มขึ้นมาเป็นเว็บสั่งนะครับเป็นพวกแอปพลิเคชัน ของ Android เกิดขึ้น หลังจากนั้นโซโลนานะครับที่อยู่ราคา30ดอลลาร์ต้นๆดีดขึ้นไป40เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะข่าว และ โซโลนาเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งนะ ชุมชนในประเทศไทยยังอ่อนอยู่นะ ถึงแม้มีคนถือจริงๆนะแต่ว่าอ่อนอยู่หมายถึงว่าไม่ค่อยมีการพูดคุยกันอาจจะมีนะครับแต่เป็นกลุ่มย่อยๆไม่ค่อยเน้นชุมชน แต่มันจะมีเหรียญนะครับที่เกิดขึ้นมา และสามารถที่จะฆ่ายักษ์หรือล้มยักษ์ได้จริงๆ ซึ่งตอนนี้มีเหรียญตัวหนึ่งที่โปรโมทมาเมื่อปีที่แล้วคือ SHIBA INU นะครับ SHIBA INU เนี่ยเคยมีข่าวนะครับว่าเขาเอารูปปั้นของหมาชิบะเนี่ยไปตั้งเอาไว้หน้านะครับของ Wall Street รูปวัวกระทิงนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับของเม่า แต่พอเวลาผ่านไปผ่านมานะครับชิบะเนี่ย พอเวลาคนถือมันเป็น decentralized จริงๆ แต่ในปี 2021 เราจะเห็นนะครับว่าความเป็น decentralized ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ หมายถึงว่า คนที่เข้ามาถือนะครับ คนที่เข้ามาครอบครองเนี่ย ดูเหมือนไม่ค่อยเป็น decentralized เท่าไหร่นะครับ ก็คือหมายความว่า เราจะเห็นนะครับว่าชุมชนยังไม่ค่อยพูดกัน ชิบะคนยังไม่ค่อยรู้จัก คนจะมารู้จักตอนจริงๆ ตอนราคามันพุ่ง แล้วถึงจะมีเริ่มมีชุมชนเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตลอดปี 2021 หลังจากราคาพุ่ง วาฬซื้อเอาซื้อเอากว้านซื้อเอาตลอด เม่าไม่มีทางต่อสู้ได้เลย แล้วชิบะภาพของการเป็นความเป็น decentralized เนี่ยนะครับ แล้วก็ชุมชน มันดูเหมือนมี gap ช่องว่างแคบลงไปทุกทีทุกที หมายความว่าเม่าไม่มีทางจะสู้กับวาฬได้เลย เพราะวาฬเก็บหมดนอกกระดานนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย วาฬเนี่ยสามารถเข้ามาเก็บในกระดานด้วย ก็ถึงได้เป็นไม้ตายสุดท้ายนะครับ จนทำให้ราคาของชิบะมีการพุ่งขึ้นไป ฉะนั้นส่วนตัวผมไม่อยากให้เกิดรอบสองกับ Luna Classic เหมือนกัน ผมเชื่อนะครับว่า Luna Classic เนี่ย บรรดาวาฬเนี่ยจะต้องทำให้เม่าตาย หมายความว่าเม่าต้องการทำการเทขายออกมา เพราะ Luna มีการกำหนดแผนไว้แล้วว่าจะกลับขึ้นไป 120 ดอลลาร์ให้ได้ มี peg มี DApp TerraSwap นะครับ มีอะไรอีก มีการเผาเหรียญนะครับ แล้วก็มีอัลกอริทึม โอ้โห มีเยอะแยะเลย แผนเยอะแยะมากมาย และการเผาก็กำหนดด้วยว่าจะพยายามเผาให้เหลือหมื่นล้านเหรียญ เพื่อจะให้อุปทานกลับไปก่อนการล่มสลาย เหมือนกับการล่มสลายจำนวนเท่ากัน เพื่อจะทำการ repeg นะครับ หรือว่ามีการเชื่อมหรืออัลกอริทึมเนี่ย USTC กับ Luna เนี่ยได้ง่ายขึ้น อ่ะ ผมเล่ามาถึงตรงนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเจอเนี่ย ผมเชื่อว่า Luna เนี่ยจะเกิดแบบเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าจะมีคนเทขายเยอะ คนไทยนะ เป็นเม่าจริงๆนะครับบอก1บาท1ดอลลาร์ ก็มีฝรั่งเม่านะเม่าฝรั่งก็บอก1ดอลลาร์เราก็ขายทิ้งแล้ว นะครับ แต่ผมก็ย้ำนะครับว่า ไอ้ Luna Classic เนี่ยมันโตไปได้มากกว่านั้น มันมีโปรเจกต์เยอะนะ เห็นไหมครับวันนี้มีการออกโปรเจกต์ออกโครงการมานะว่าจะมีโปรเจกต์อะไรบ้าง Luna Classic ราคาดีขึ้นเลย มีคนยอมที่จะซื้อเพิ่มขึ้นเพราะว่า เรื่องของราคา แล้วเราก็สังเกตนะครับว่าคนก็เริ่มฉลาดขึ้น เมาพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนเจอข่าวปีที่แล้วมันไม่มีชุมชนนี่ โดยเฉพาะในประเทศไทยน้อยมากๆเลย ที่จะมาพูดกัน รับมือไม่ถูกนะครับ แล้วคราวนี้เป็นไงเราเห็นนะว่าวันนี้ราคานะครับขึ้นไปถึง 1,000 ที่03ตัว แล้วก็กลับลงมาที่ 8,000 และผมได้ดูนะครับเรื่องของแรงขาย นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับแปลว่าเม่าเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้น นะครับรู้แล้ว ว่า วาฬจะทำอย่างนี้ นะครับวาฬจะพยายามให้เม่าเทขาย วันนี้ได้ออกข่าว นะครับเป็นกลุ่มของแฮกเกอร์ ชุดหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มหนึ่งเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่เป็น Decentralized เหมือนกัน นะครับ องค์กรนี้ชื่อ Anonymous นะครับ Anonymous นะครับตัวนี้ ก็เป็นองค์กรที่ จะเรียกว่าไงดีนะครับจะเรียกว่าเป็นองค์กรที่มาในคราบของผู้ดีแล้วกัน แต่ว่าจุดประสงค์เหมือนโจร นะครับ Anonymous เนี่ยนะครับฉะนั้นผมเชื่อเลยว่ากลุ่มนี้ต้องเป็นวาฬ กลุ่มนี้ต้องเป็นวาฬนะ เพราะว่า เขาเคยทำกับ Dogecoin แบบนี้เหมือนกัน อีลอน มัสก์นะครับเคยโดนโจมตีนะจากกลุ่มนี้นะครับมาเกียนท้าอีลอน มัสก์เมื่อประมาณปีที่แล้วเกี่ยวกับ Dogecoin โจมตีอย่างแรงมากเลยนะครับขุดคุยประวัติเกี่ยวกับ Dogecoin นะแต่ดีว่า Dogecoin ไม่ค่อยมี อะไรมากแต่เราก็เห็นนะครับว่ามันมีการโจมตีตั้งแต่เดือนมิถุนาและหลังเดือนมิถุนาเป็นต้นมาราคาค่อยๆลูดลงลูดลงลูดลงเรื่อยๆ นะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่าเม่าเนี่ย ไม่มีความรู้ ตลาดคริปโตเป็นเรื่องใหม่มากของคนหลายคนที่เข้ามายุคหลังโควิด ซื้อไปติดดอยไม่สามารถที่จะซื้อต่อได้และก็ไม่กล้าคัดลอสด้วย นะครับหมายความว่ากล้าขายขาดทุนนะถ้าเกิดมันยังไปเล่นเหรียญอื่นที่มันยังคุ้มทุนได้ นะครับ ฉะนั้น คนหลายคนที่ยังไม่มีความรู้ยังไม่มีความเข้าใจ ก็เลยแบบว่าเป็น เหยื่อล่อเม่าไปของบรรดากระดานของบรรดา วานทั้งหลายนะครับของบรรดายักษ์ ที่ เหยียบคุณตลอดเวลา ฉะนั้นหลายคนบอกว่าไม่มีทางสู้วาฬได้ นะครับแต่ผมบอกว่าคุณสู้ได้ คุณต้องจัด นะครับพอร์ตบางอย่างเนี่ยที่จะถือให้นานที่สุดแต่คุณต้องศึกษาเองนะ ว่าแต่ละโปรเจกต์เนี่ย เขามีดีอะไร คือมีอะไรที่ต่อยอด Dogecoin เนี่ยในปีที่แล้วนะผมก็เตือนหลายคนแล้วว่าจะเกิดฟองสบู่แล้วมันมีคนเข้ามาด่าผมอะนะครับเป็นไงอะนะครับเจอ Saturday Night Live ร่วงมะกรูดสอยมะนาวเลยนะครับคือหมายคนที่ติดดอยก็ไม่กล้าขายนะครับเพราะว่า กลัวว่า จะขาดทุนไม่ขายไม่ขาดทุนแล้วเสร็จแล้วพอผ่านไป1ปี ยิ่งกว่าขาดทุนอีก คือไม่มีความรู้ไม่มีความกล้าพอแล้วก็ไม่มีความเข้าใจว่าตลาดคริปโตเนี่ย ถ้าคุณ ขาดทุนเป็นเรื่องปกติมาก แต่คุณกล้าที่จะเอากำไรคืนหรือเปล่ามันเป็นความรู้ความเข้าใจความรู้ความเข้าใจของคุณเองที่จะต่อสู้ นะครับกับสถานการณ์ ยิ่งปีนี้นะสงครามคุณยิ่งเห็นเลยนะครับว่า วาฬกำลังทำอะไร เล่นสั้นที่สุด น่าจะไม่ใช่วาฬด้วย น้องๆวาฬนะ ยักษ์ก็พยายามจะเล่นอย่างนี้ เล่นให้คุณกลัวอย่างกลุ่ม Anonymous นะครับก็คล้ายๆกับ Flashman นะ ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้จักนี่ Anonymous คือใคร Flashman ก็เราก็ไม่รู้จักคือใคร อยู่ดีเอาหลักฐานมา Do Kwon โกงโกงโกงนะครับสุดท้ายเปิด Easter egg ออกมาอ้าว Do Kwon สุจริตเอาซะงัด นะครับ ดูตอนแรกดูเหมือนเข้าข้างรัฐบาลเกาหลีใต้ซึ่ง Anonymous บอกแบบเดียวกันนะครับว่าจะส่งหลักฐานทุกอย่างให้กับเกาหลีใต้ เพื่อจะ ทำให้เกาหลีใต้ตัดสิน ลงโทษ Do Kwon ได้ง่ายขึ้นเขาจะขุดคุยทุกอย่าง pattern เดิมเลย มาแบบเดิมเลยนะครับ เขาเรียกว่าคาบผู้ดีในคาบโจร ผมพูดประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นคุณลองคิดดูว่าคุณจะเชื่อใคร รัฐบาล หรือ Do Kwon ซึ่งไม่น่าเชื่ออยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวนี้พระเอกมีแบบ anti-hero มากเกินมากมากไปก็มีถม มีผู้ร้ายกลับมาเป็นพระเอกก็มีถม บางทีคุณต้องรอดูหลายๆมุมนะครับว่า คนที่ได้ผลประโยชน์ที่แท้จริงเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้ Luna Classic ต้องล่มสลายหรอก แต่มันก็ต้องมีวิธีนะครับ การที่จะทำให้ Luna Classic เนี่ย ไปถึงราคาที่เขากำหนด ดังนั้นคุณจะล้มยักษ์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณต้องมีเยอะพอ มีเยอะหมายถึงไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เรื่องของ การ รู้ทัน วาฬ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับ GameStop เม่ารู้ทันวาฬนะครับ รู้ว่ากระดานเนี่ยปิดไม่ยอมให้ทำการเทรดหุ้น หรือซื้อหุ้น ของ GameStop เนื่องจากมีคนอยู่เบื้องหลังนะครับ พยายามที่จะ ปิดงำนะครับ หรือว่า ไม่ยอมให้ทำการเทรดหุ้น GameStop นะครับ ซึ่งตัวนี้นะ เกิดขึ้นกับ Luna Classic เหมือนกัน แม้แต่กระดาน Binance กระดาน Bitkub หลายคนนะทำการ ตั้ง ขายนะครับ ในกระดานต่างๆ แล้วขายไม่ได้ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ราคานะ คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้ามันถึง1บาทหรือถึง1ดอลลาร์จริง ใครเขาจะให้เงินคุณได้เร็วขนาดนั้น ให้ผลตอบแทนได้มากขนาดนั้น ถ้าเกิดเป็นพวกเหรียญมีมอะ ใครจะได้ให้มากกว่านั้น เหรียญมีมบางตัวผมขายนะ ผมยัง ได้ทีเป็น กว่าจะขายได้ประมาณ1สัปดาห์ด้วยซ้ำไป หรือ3วัน โดยเฉพาะเหรียญที่แบบร่อนจนสูญหายไปหลายตัวนะครับ แล้วพอผ่านไป1สัปดาห์ก็กลับมาครึ่งหนึ่ง ผมก็กว่าจะได้กำไรก็แค่ครึ่งเดียว ผมเชื่อนะ Luna Classic เป็นอย่างนั้น นะครับ คือมันยากนะลำบาก แต่ กระดานเขาก็อยากได้ ผมพูดนะ กระดานเนื้ออยากได้ นะครับ เพราะว่า คนเทรดเยอะอยากได้ค่าธรรมเนียม ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่พอเวลาจริงๆเนี่ย ผมต้องบอกนะ ตัวใครตัวมันนะครับ ดังนั้นคุณจะล้มยักษ์คุณต้องมีวิธี คุณรู้อยู่แล้วนะครับว่า วาฬเนี่ยเขาต้องคิดอยู่แล้วว่าเม่าขายราคาเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ แล้วจัดการขาย และตั้งราคา ก็มีการจัดการล็อกเอาไว้ไม่ยอมให้เม่าตั้งราคาขาย คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้ามันเกิดสถานการณ์จริงขึ้น สิ่งที่ตามมาคือ Luna Classic เนี่ย เราจะขายไม่ได้ ในราคาที่คุณตั้งเอาไว้ นั้น สิ่งที่คุณจะทำนะครับ คุณต้องใช้ gut feeling อย่างเดียวตัวเนี้ย นะครับหมายถึง ใช้ gut feeling ในการตั้งขายอย่างเดียวต่อสถานการณ์นั้นๆนะครับส่วนตัวแล้วทำไมผมถึงไม่เล่นกระดาน เดียวนะ Luna โดยเฉพาะ Luna Classic ผมมีต้อง6กระเป๋าอ่ะ ผมพูดประมาณนี้นะมีต้อง6กระเป๋าหมายความว่ามี6กระเป๋าคือ กันความเสี่ยง ไปกระดานเล็กๆด้วย นะครับ กระดานขนาดกลางด้วย เพื่อมีจังหวะขายในจังหวะที่ราคาได้ดี คุณบอกว่าคุณโอ้ย คุณมีกระเป๋าเดียวเดี๋ยวผมขายกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อเถอะครับถ้ายิ่งกระดานใหญ่เนี่ย แม้แต่ Binance เองพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยราคามันพุ่งไป ดันไม่สามารถที่จะขายคุณได้แล้วจะมีปัญหาด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดคุณล้มยักษ์ได้นะคุณก็ต้องมีวิธีสู้ นะครับ มีวิธีรับมือ คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า1บาทไปง่ายไหมไปง่ายนะ แต่พอจริงๆคุณจะได้กำไรจากมันหรือได้เงินไปใช้จริงๆอย่างรวดเร็ว ไม่มีทางหรอก ใครจะให้คุณไหวนะครับขึ้นไป1บาทแล้วเงินขนาดนั้น แถมตอนนี้นะครับ ผมบอกแล้วแรงเทขายแทบจะไม่ค่อยมีเลย มีตัวใหญ่ๆเขาขายอย่างเดียว นะครับแล้วใครเข้าไปซื้อก็ มีโอกาสติดดอยได้เหมือนกัน เอาแหละเราพูดประมาณนี้นะครับว่าคุณสามารถที่จะล้มยักษ์ได้ ทางช่องของเราถึงได้มีกลุ่ม นะครับมีชุมชน พูดคุยกัน ลองคุยกันนะครับลองปรึกษาด้วยกัน นะครับว่า จะรับมือต่อไปยังไง นะครับและผมก็คิดว่า Luna Classic เนี่ย จะเป็นเหมือนเหรียญอื่นๆนั่นแหละ อย่าง ADA เมื่อก่อนนะครับ ตั้งกลุ่มมาแป๊บเดียวก็เต็มแล้วชิบะแป๊บเดียวก็เต็มแล้วพอราคามันหมดความร้อนแรง กลุ่มก็ไม่มีการคุยกันแล้วนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่จะสู้วาฬได้นะครับไม่ใช่เทรด ไม่ใช่การเทรด คุณจะหนีวาฬได้ก็หนีไม่ได้ตลอดหรอก ยังไงก็ติดดอยนะครับ อยู่ดีตลาดคริปโตวันหนึ่งลง ก็ลงกี่เปอร์เซ็นต์คุณลองคิดดู สิ่งที่คุณจะชนะได้นะครับคือคุณต้องมี พอร์ตการลงทุนระยะยาวด้วยคริปโตต้องเล่นยาวนะเล่นสั้นแล้วรวยมีไหมมีนะครับแต่คุณจะไม่ได้ตลอดหรอก นะครับยังไง ก็ แพ้นะครับ ดังนั้นคุณจะชนะคุณต้อง เล่นยาว สู้กับมัน นะครับ ฉะนั้นคุณต้องพยายามที่จะต่อสู้ นะครับ พยายามที่จะศึกษาเข้าใจมากขึ้น ลองศึกษาหลายๆช่องของ YouTube ดูก็ได้ ไม่ต้องมา ฟังช่องผมอย่างเดียว ช่องผมก็กล่าว แต่ผมกล่าวมีสาระนะครับ เราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ที่เป็นเม่ารวมตัวกัน เราถึงได้มีกลุ่มนะครับ กลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community และก็กลุ่ม Luna ด้วย Classic นะครับ แล้วก็กลุ่มอื่นๆก็มีนะครับ ก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจ นะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ โอเค เราก็มีสปอนเซอร์หนึ่งตัวคือกระดาน XT Exchange นะครับ หรือ xt.com คุณสนใจในการลงทุนนะครับ เหรียญต้นน้ำ ก็สามารถจะ เข้าไปสมัครแล้วก็ซื้อได้ที่กระดานนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้ลองทักมาที่เพจละกัน อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna นะครับ Classic เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง xt.com ก็จะมีการแจกเหรียญนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ 28 มิถุนายนปี 2022 นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2022 นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ ไปติดตามได้